สวัสดีค่ะพี่หมิวค่ะ
น้องค่ะ
วันนี้นะคะพี่หมิวกับน้องมุกนะคะ ก็มาบ้านพี่ฟิล์มน้องฟิวค่ะ
สวัสดีค่ะน้องฟิวเอง
วันนี้นะคะพี่หมิวกับน้องมุกนะคะ กับน้องฟิวนะคะ จะมาเล่นแปะเพชรค่ะ
และแบบก็ให้แบบมีจะเขาจะมีเพชรให้แล้วเราก็แปะตามนี้เลยค่ะตัวตามตัวเลข
ใช่ ใช่
ได้หลังก็จะมีแบบตามนี้
เล่นสโนไวท์
ไม่โทรไว้
เซนเดอร์
ของน้องฟิวเป็นสโนว์ไวท์ค่ะ
ของพี่หมิวนะคะเป็นโซเฟียค่ะ
ของมันนะคะเป็นเอลซ่าค่ะ
นี่นะคะ
มาเริ่มทำกันเลยเปล่า
เอาเลย
ระวังค่ะ พอแกะออกมาแล้วนะคะก็จะเป็นกระดาษกระดาษธรรมดา
ใช่ ก็มีกากเพชรด้วย
อ่ะร้อนเปล่า
โอเคกับฟิลเริ่ม พี่ใครอยากทำ
อันนี้ดี ไอวาย
อะไร
แปลว่า ดี ไอ วาย
อือฮึ
ถูกต้อง
คือไม่ได้เป็น
สีที่หนึ่งเลขหนึ่งมีไหมหนึ่งไม่เต็มเลยสีเขียว
ที่แปะ
สลับกันแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
เลขที่หนึ่งสีเขียวแต่มั่วๆเอาเลย
ใช่
แต่ไม่แบะมั่วๆหรอก
เพื่อความสวยงามจะไม่แปะงูมั่ว โอเคต่อสีที่เขียวสีเขียวเสร็จแล้ว
พี่เขียวเสร็จแล้วใช่ไหมกาแฟ
ขาดอันเดียว ใครมีสีเขียวมาแบ่งไหม
ไม่มีเลย ตัวหนึ่งไม่มีเลขหนึ่งไม่มีเลย
แข่งแค่สองคนก็พอให้น้องมุกทำมั่วโอเค
โอเค
เอ้ย
ในที่สุด
รู้เลยอะ
นี่เล่นอะไรกันเนี่ยแข่งกันเหรอลูก
ใช่แต่น้องมุกไม่เกี่ยวนะอย่าน้องมุกทำไม่ได้
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมไม่เกี่ยวอ่ะ
น่ะเดี๋ยวน้องมุก
รู้สึกว่าจะ
เละ
รู้สึกว่าจะช้าด้วย
คนไหนแปลเพชรเสร็จก่อนคนนั้นก็ชนะ
แล้วคนชนะได้อะไร
ได้เลือกเกมว่าเกมต่อไปคือเกมอะไร นามุกใช่ไหมเลย
มีเทคนิคดีแล้ว
เลขเลขแปด น้องมุก อันนี้ทำนะทำเลยแก้วเลยแก้ว นั่นแหละถูกต้อง
แบบมัวเลย
แปะมั่วเลยนะ
อันนี้คือผมเอลซ่ามีดวงดาวแปะมาด้วยนะคะ
อุ้ยโซเฟียก็จะเสร็จแล้วจ้ะ
แต่น้องฟิวสวยสุดค่ะ
น้องเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
นี่มีบาร์บี้ด้วย
เสร็จแล้วใช่ไหมเสร็จแล้ว
เพิ่มความขาวให้ด้วยเพิ่มความขาว
โอ้โห
ดูสิมีบาร์บี้ด้วยแต่ไม่ได้เอามาสตรอเบอรี่ช็อตเค้กคิตตี้
แปะไปลูก
มินิเมาส์
แกะจนมือแดงเลย
สปอนบ็อกอังกี้เบิร์ด
ที่เขาแปะ
วันนี้นะคะน้องฟิวก็ชนะค่ะในเกมแปะเพชรคนที่สอง
น้องมุกที่หมิวคน
คนที่สาม
คือแพ้ไปแล้ว
คือแพ้
แพ้น้องทั้งสอง
แพ้
เย้สนุกเปล่า
สนุก
จะเล่นอะไรต่อ
เราฟิวเลือกว่าฟิวบอกแล้ว
ติ๊กตอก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 เดี๋ยวเรามาเล่น Bad Dog ดีกว่า เก็บภาพเป็น slow motion กัน
มุกดาตายแน่มุกดากลัว
อย่าเอาให้นะคะ Bad Dog น้อง
เดี๋ยว
พี่หมิว เดี๋ยวน้องฟิวกับพี่หมิวจะเล่นด้วยกันแต่น้องมุกมีกำลังใจอยู่ห่างๆนะอย่ากลัวเทกระดูก Bad Dog นั่นคือเสียงสุนัขนะคะ เสียงสุนัขร้องเงียบเงียบ แล้วก็ต้องมาสลับตัวกระดาษก่อนสลับไปสลับมา
นี่
ให้จับก่อน
เรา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 
แม่สองอัน
ได้สีแดงสองอัน
จับเลยสีแดง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวดิ ยังไม่ได้อ่าน
ยังไม่ได้คีบอะไรเลยอ่ะหมาเห่าแล้วอ่ะ
เดี๋ยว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 
ยอมเปล่า
ต้องกลับคืนแล้วล่ะ
น้องฟิวมือโปรค่ะ จับแล้วนะ สีขาวอันจิ๊บ
ขา
จิ๊บจิ๊บใช่ไหม
ฟิวขี้โกงอ่ะ หยิบอะไรตั้งเยอะแยะ
รอด
ไม่ดูอะไร
สีน้ำเงินสองอัน จิ๊บจิ๊บ
เดี๋ยวมันจะพุ่งใส่น้องฟิวอ่ะ
แหม
หนีก่อนเดี๋ยวเร็วหนี
นี่ก่อนนะ มุกจะเป็นอะไร
หนึ่งอัน
ฮะ
ยัง
มันโดน
มาอีกรอบ มาจับเลย
โดน
สี เออมันยากนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปมา
มีกระโจนของอ่ะ
เดี๋ยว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 
ไอ้บ้า
ทีต้องให้น้องมุก ต้องให้น้องมุก น้องมุก
ไม่เอานะ
กดมันลงเลยแล้วกดมันนอนลงเนี่ยเออนั่นแหละ
เก็บของเก็บก่อน
จิ๊บจิ๊บ
จิ๊บจิ๊บ จับแล้วนะ
อย่ามาจับนะ
รอดค่ะ สามอันสีเหลืองสามอัน
โอ้ ยังไม่ได้ถามหยิบเลย
ต่อไปน้องฟิว
น้องฟิว
สีเหลืองสองอันค่ะ
สีเหลืองสองอันค่ะ
จิ๊บจิ๊บ
เดี๋ยวมัน
จิ๊บจิ๊บ
ใส่น้องฟิว
เอ้ย
ใจนะ
นอ ฝั่งนี้หน่อยฝั่งนี้หน่อย ได้แล้วเนาะ
น้องฟิวขี้โกงไหมเนี่ยน้องฟิวเขี่ยนะ
ในคลิปก็เขียนไม่เป็นไรหรอกพี่ฟิล์มบอกว่าไม่ขี้โกง
สีแดงหนึ่งอัน
นี่ไง
โอ้ยยังยังยัง
คู่อันนี้คู่ เหลือหนึ่งอันจิ๊บจิ๊บ
โดน
ตอนนี้เสียวมากอ่ะ
ขาสอง
หนึ่ง สอง
รอด
หนึ่ง
สามใช่เหรอพี่
สอ
สอง
ง เราจะเล่นจนหมดไหม สีแดงหนึ่งอันโอ้ย
โอ้ ยใครโดนแปลว่าแพ้นะ
ยัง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 
อันนี้ดมกริบ
เฮ้ยพี่ได้สีน้ำเงินมา วันนี้นะคะฟิวกับน้องมูนะคะ ก็มาบ้านพี่ฟิวน้องฟิวนะคะสนุกมากเลย ถ้าอย่างไรอย่าลืมติดตามพี่หมิว
น้องมุก
ได้ที่ YouTube Facebook Mew Mook Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย